สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox Map Anime Ranger X วันนี้ผมจะมาสอน AFK หาประตู อีเวนต์ใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ คุณจะฟาร์มตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าผมฟาร์มมา ไอเนี่ย ไอด่านสิบด่านปกติ มันได้แค่ห้าอัน มากกว่านั้นไม่ได้ หมายถึงว่า ฟาร์มทั้งวันอ่ะ ผมได้แค่ห้าอัน แล้วมันก็ไม่ไม่มีเพิ่มอีกเลย ไม่รู้ว่าเป็นที่โชคหรือว่าเป็นบั๊กหรือว่าเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่าผมมาฟาร์มไอตัว Ranger Stage อ่ะ มันก็ได้เรื่อยๆ ซึ่งไอการฟาร์มเนี้ย ผมก็ฟาร์มมาทั้งวันแล้วก็เปิดไปบ้าง แล้วก็ยังเหลือบ้าง มันก็มีอยู่ อย่างแรกก่อนที่จะไปทำมาโครเนี่ย ต้องรู้ก่อนนะว่าตัวของเราอ่ะ มีตัวไหนที่ทำแล้วจบเร็ว ใส่แล้วจบเร็ว โดยที่ไม่ต้องอัปเกรด ไม่ได้เร่งเวลา เพราะว่ากว่าจะลงเสร็จเนี่ย แม่งต้องรออีก สิบห้านาที สามสิบนาทีกว่าจะลงใหม่ได้ ก็เหมือนผมก็ได้ ใส่ใส่ตัวไหนก็ได้ ตัวที่มันมีเวล ตัวที่มันวิ่งไปคุมเลน ตัวที่ตีแรงๆ ใส่ใส่ไปเถอะ ยังไงก็จบ ก็เล่นเสร็จก็ต้องรออีก สิบห้านาที สามสิบนาที กว่ามันจะเล่นใหม่อีกรอบ แต่มาโคนี้ปล่อยได้ทั้งวันครับ ไป ไปดูกันเลย ส่วนโปรแกรมที่ผมใช้จะเป็น แอล ดี Player โดยที่ไม่ต้องโหลด Auto Click ของโปรแกรมอื่น จะเป็นการ Auto Click ของโปรแกรมเอง ซึ่งจะมีทั้งหมด เจ็ด ปุ่มบวกหนึ่ง ส่วนบวกหนึ่ง ไอ้บวกเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวไปดูกัน ปุ่มแรกเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ตรง Play ปุ่มสองจะอยู่ประมาณกด Play เข้าไปจุดสองจะเป็นการหาห้อง ปุ่มสามจะอยู่ตรงนี้ วางตรงประมาณนี้นะ แล้วก็ปุ่มสี่เนี่ยจะเป็นการเลื่อนเมาส์ เลื่อน เลื่อนเมาส์กลางลงมาให้สุด แล้วปุ่มห้าจะกลายเป็นการกดห้อง ปุ่มหกจะเป็นการกดตรงนี้ ต้องมีนะ ปุ่มหก เพราะว่าปุ่มหกเป็นการกดเริ่ม ไม่ใช่การกดห้อง แล้วก็ปุ่มเจ็ดเนี่ยมาเป็นที่ตรงนี้ แล้วก็ปุ่มเจ็ดอีกทีคือตรงนี้ เป็นการคลิกสองครั้ง ซึ่งไอ้บวก ไอ้บวกตรงนี้คืออะไร เป็นการกด auto click แบบหลายๆครั้ง แล้วมันจะเข้าไปหน้าจอยห้อง ซึ่งกดตัวบวกเนี่ยจะเป็นการกดกากบาทออกจากการจอยห้อง ก็ไม่โดน หก ก็ไม่โดน เจ็ด สาม ก็ไม่โดน เห็นไหม กดกากบาท แบบกดมาปุ๊บ กดคลิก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  กดจอย กดกากบาท กดห้องนี้รัวๆๆๆกดยี่สามสามสามรัวๆ สี่เลื่อนรัวๆ เลื่อนรัวๆ ห้ากดรัวๆ หกกดรัวๆ เจ็ดกดรัวๆ กดรัวๆ กดรัวๆ ไปสตาร์ท มันเลยต้องมีตัว ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง นะ เรามาลองกันเลยสำหรับการ auto click นี่ผมกดแล้วนะ อันนี้อยู่ข้างบนสุดเลยนะ พอกดปุ๊บ เนี่ยมันจะไปออโต้ กดครั้งเดียว กดครั้งเดียวไปครั้งเดียวเลื่อนสุด กดตามตัวเลข เห็นไหม เข้าเกม เนี่ยแล้วมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ ผมฟาร์มมาทั้งวันก็ไม่เห็นมันกดไปโดนอะไรนะ สำหรับการกดครั้งเดียวนะ ไม่ใช่แบบสแปมกดนะ เนี่ยพอจบห้าปุ๊บ มันจะออกให้ เนี่ยพอออกหน้าล็อบบี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลับไปกดแบบเดิม เห็นไหม กดไปเรื่อยๆ ไม่โดนอย่างอื่น ปล่อยยาวๆ ปล่อยทั้งวันสำหรับคนที่เปิดคอมทิ้งไว้ได้ สำหรับคนที่ทำแล้วทำไม่ได้ หรืออยากได้ไฟล์ของผมเลย ก็คอมเมนต์มาครับ อยากได้กันเยอะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกในการสอนลงไฟล์ ตั้งค่าของ แอล ดี อี ยังไง สำหรับวันนี้ผิดพลาดอะไรขออภัย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ